ว้าวเห็นบ่เดือดสบบ่ขั้นบ่อเล้วนึ่งแบบอาหารเกาหลีพี่น้องสบายดียาเอย้ยมาพบมาพอกันกับรายการฮัดผดพาบึงเซ้นเก่าเหมือนเคยเนาะกับสองเฮดหกหกแดแปดเซงว่าเมื่อนี้ฮัดเองกับสิพาทานรูส้มหรือว่าพี่น้องมาบึงเอ่อสิยเอาตีนไกพี่น้องตีนไก มาเห็ดเมโนูอาหารก่อนอื่นพี่น้องจะเสียเอาเกลือเอาเกลือบวงหนึ่งใส่น้ำเอาเอาบวงปลายพี่นอ้องบวงปลายทำบวงปลายใส่นี่บ่แเมนสีปรุงให้มันนัวมันยังเด้บอบบเมนพี่น้องขาเสือ้อ พอว่าฮัดเองก็จะเอาตีนไกอันนั้นมาแช่นนมาอันน้ำไมหล่างก่อนมอให้เบิ้งด้วยพี่น้องเด้อว,ว่ายี่ห้อหรือว,ว่าอันของหานไหนที่เอาน้ำไม้ด้อพี่น้องอนามัยก็เอาเอาเล็บมันออก หลังจากตัดเล็บมือเลียวยพี่น้องก็ได้ประมาณนี้แหละตัวนี้นี่แซ่น้ำเกลือตัวใส่เมื่อกี้นะพี่น้องเล็บอันน้ำใหม่ออกแซ่กันเสียาลงอันนั้นต้มที่ต้มไปเปื่อยก่อนอขั้นเ้าแล้วกับซีเฮ็ดอันนั้น เจ๊สวนพี่น้องอ่าแก้วนี่ก็ซื้อเอาเห็ดบุเป็นดอจกจะฝันเสียเอาอยัางไนกระซื้อเป็นทุงมาใส่เอาพี่น้องนนฮะทาน้ำห่อนก่อนน้ำห่อนแล้วพี่น้องน้ำฟดแล้วนว้ำฟดเลยเสียเอาใส่เลยเนี่ ต้มให้เปื่อยพ,พี่นอ้องอ่าถ่ายเป็นขั้นตอนห้พี่น้องในเบิง้งแต่ว่าเสียงรบกวนกับมีหลายขอไพรเดอรเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิง้งรายการฮัรดพาเบิ้งกับสองเฮดหกหกแปดแปดเพราะว่าถ่ายอยู่เพื่อนพี่น้องเนาะถ่ายอยู่เพื่อนครัวเสียงรบกวนกับอาจจะมีหลายเนี่ยต้มจนเปื่อยเลยขีดเท้าออก กับไปเปื่อยเนาะมันไปตะกินเนี่ยไปตะแสบต้มนี่ใส่ขิงน้ำเ้อ เราเปื่อยเปื่อยเป็นต่อเสียบพักนี่ก็สิใส่นได้ลายพี่น้องจล้วก็พักยังตัวพักยังใส่เนี่ยพักนี่ไม่หยาบมากกินนะเดี๋ยวมาที่สุด ไอ้พักกาดอันนี้นะเน,นถูกแสบนี่ <c oughs> บอนนี่นี่แสบเนะ เป็ดยูนขั้วด้วยผมเนี่ยมัอนอยักมีเสียงเป็ดเสียงไก่เนี่ยเสียงห่านหอยโอ้ผัก,น,ก,น,ก,น,ผกนี่กระชิบใส่กันผักนี้มาสิซ้อมเอาเขิ้นพักกาดดอกพักกาดหลอกนี่ต้องไปซ้อมเอาเนะ ย้ำนะพี่น้องบอบอกดอกว่ายี่หอนยังใส่ขนนอเนว่ยเสีย หอมเลยใส่น้ำน้ำเดือยแตงัวเกลื่อมันตานแล้วแต่ผู้มากด้วยเนาะมากน่าไรกกับผู้เอา กนเดีอพี่น้องซีมันยังหอมแล้วน้ำตาลน้ำตาลซุกแล้วจะใส่นามผู้ใดมักเสียนก็ใส่เด้อพี่น้องฮัดเองกับมักเสียน่ะเส้นเฟ้อแต่ว่าเป็นเส้นเฟ้อดำ โบโบต้องแซ่น่ะาี่ต้มเสลเลยที่ใส่ก่อนหม้อโอ้ยถึงเนา่ายลัมาสิบบได้ต้องหักใส่แลอัดฟ้าหมอไฟก่อนพี่น้องมันหอนมันฟดก่อนให้เสียนก้าวาเปื่อยแลวจังใส่พักจังใส่ตีนไก่บึงคือสิฟดแล้วพี่น้อง โอ้ออโอดอะไรนี่ข้อบนกันด้อโอ้จองติงใส่บบได้เอาบรรดาพักพักลงเลย่น้องลงมันมัดพักแล้วจะคนมักคือฮัดบอกนี่แหละแล้วจะผู้มักหมักใส่ไลยก็ใส่ไลยแล้วจะสูตรสูตรไผลสูตรมัน โดนฮัทมึงมักแนวนี่มีนี่เด้อพี่น้องเห็ดเห็ดเข็ม,มน่าอักไปเลยอันอืมปวดติดบาดนึงแล้วแล้วเรื่องพี่นอ้องแล้วแล้วว้าวเห็นบอ จะแสบ่กันบ่าเลีวนี่แบบอาหารเกาหลีพี่น้องตีนกับเปื่อยเปื่อยพักกับผู้ดีกินพี่น้องอ้าวแตเวลากินไหนเด้อบานนี้เด้อ พี่นออยากเงียไงเบิงย่วยามันขวมโอ้ยอันอีพอจะเอาให้แต่ว่าเอาจะได้เอาจะได้โอ๊ยจะบอก่อท่านไี้อึ่ก่อนล่ะ กินดืดกินขออยู่ได้เด็ดอีกแล้วเอากระไรอืมเอาไก่แล้วก็พันเพื่อแล้วก็เอาอันนี้ผ้าผ้าเบิ้งพ่อบอกพ่อพ่อเอาหายดูบอตินไก่ดูระบุมากกินไก่กินอะไรรู้เอาซองอ่นก่อนเนาะเอาพักบ่เอาตัวไหนพักแข้งแห้งนี่ไหมไม่อยู่ไหนตัวไหนเออหรืออาตหนู ดูเม่ได้จ้าเออเอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้มาดูจะเอาตัวนี้ตัวเฮ็ดน้ำบ่อือเม่น่าจะเอาตัวไหนโอ้คือกันไหนตัวนี้ให้แตกเัวเศษเอาพาร์ตเอาตีนไก่บัวเอาตีนไก่ลูกเอาเห็ดน้ำเดือกินเอาตีนไก่พอกินที่เม่เอากินกินหมด เออกินก้อนแลไจังเอาโมอึดออกินูกินก้อนสนกินด้ยนนะน้ำอักนกินนะลูกกินนะเสียนหมดลูกทิบชี่เมื่อลูกจะว่าลอยหรอนะเอาเสนหมดนะ อม่อ,อ,อมาด้วยสเตบอด้อกินบอลเกาพี่น้องดูสวนคือเกา่าอืม มนามแจ่งว่ะเนาะน่อเบิ่งความเปือ่อยว่ะเด้อใส่ค้ใหยังไเบิ่งเปื่อยเปือ่อยมอกเป็นก,กระโูกเลย เพื่อขนาดเนาะพระรู้่ม่เสร็มเลยนยี่เป็นเสียงซ้อนเสียงกินบบน้เมื่อพระนั่นแล้วเมืออกมั้ยจินสว่วนที่เก่าไปเนืม,ม

เยนี่ยใส่มถูสนในส่มมไม่ถูดค้า้นขาอยู่สวนไนแฉมน่อยถูกไหแมไนี่ไหนแยมดิสุดคือเสียงหานก็เพียงไก่หนวดเียงที่สุดเดียวดูดิเห็นมีหงองขนาดกางค่ะอืมคุณไม่ถือหนูว่าจนาี่ไม้ถูเลยมื่อเขาปา

หาาแนอจมะนนตวนหนามาแสบก่นน้พอจะเ่น้วยพ่อจะเล่นแบนีบเหารกินอยู่สวนกับแบบ่้พี่น้องกินอยู่สวนจักหมูไปจักมา จักเป็ดจักเป็ดจักไก่แต่ว่ากระเสบแส็บก็อยู mm ่ห่านนี่มั้งจิ้มมือพอแส็บนางกินได้ดีนางกินยังไม่กินเน้อที่ด่อันนี้เห็ดนั่นพอกินเลื้อดอกอืมหน่อเปราะเส็บเนาะอาหารนี่เห็ดอันใดกระเบพี่น้องกันกินกับขบกุัว มันรอ้มั้ยผงเป็นส <sk <sk um> ่ไม <right> ่ร้ายคนนีกินโลดนะบ้าทำยังไงขำยนงไงอยากเห็นมันเสียบละไอ้ละสีเบ้ด มืงอายุเฮ็ดแกงแล้วใม่พี่น้องเอาแล้วใม่อยู่ล้างบใบมันแกงสายมืยุ่งแกงแล้วใม่ให้เบิ่งเอาสับแทบเลยจะฝากพี่น้องที่เขามาเบิังก็ติดตามเหมือนเดิมเืิอให้กำลังใจพี่น้องอ่ากับบ่มีแต่เสี่ยงอาหารหรือว่าการกินของพี่น้องยังมีหลายอัน ทีฮัดเองกับสีไทยลงให้พี่น้องในเบิง้งก็คือรายการกนั่นแหละคอนเทนต์รายการจะฮัดผ้าเบิ้งพี่น้องอ่าปาก่องเ <c oughs> ฮ็ดโอหกแปดแปดให้แน่พี่น้องกดติดตามกดซับสไครต์ให้แน่ก่อนหน้าไ <c oughs> ม่ใช่พี่หนีเเวลามื่อนี้ก็บิลาพี่น้องไปเพี่นอนชมนหนีเลยพี่นอ้องอ่าอีแต่ว่าโอกาสหนาเอา่อว่าฮัตสีไทยช้างหายพี่น้องในเบิ้งก็อย่าลืมติดตามกัน Bye-bye.